มึงเ็ยางยูงักว so yup. ่าอบอย่ไนไปบจใช่เส bueno like, ียว่าช yeah, uh, ีพสวนมึงแยกใครหมดแดงเออไปเชียวยุใช่เสียเป็ยังยุใช่ไปลน้ามึงหันมงเสียไปหนมงเสียไปมึงเสียเด้น่หลนงลบเสียได้ซักยี่บ่เสียมึงเสียสักแ้วเสียสักว่า

ไอ uh, uh, sure? ้บแดงเอาซื้อโอ้ยบักหานี่เกือบตาก็แตกไปทางไหนทางเก่าไปได้แล้วด้อุปกรณ์เสี่ยวยังแต่เสือมีหน้าเสือกเสี่ยวนี่ เสียเอวกูเองซองซ้ายบนมึงสิเลือกซ้ายได้โอ๋อไปไปนะหางมันแดงมันอยู่ซ้ายเสียวก็อยู่เท้างกไหมเลยเนาะมันพองบ่อยู่ดินบ่เสียวไปหยุดเชียวฮันเดยฮันเดย chạy hắn nà hắn nà ô hê lê hê lê bác hai xúc xìa hắn bậc ngay Mặt ừ. mát xìa เฮ้ยเฟ้นดิงขาเบิ้งเบิ้เชียวเดี๋ยวไปเห็นให้แล้วแล้วบ่อเสียวแล้วแล้วเว้ยเสียวนี่บ้านมึงบ่อบ่ทึกบ่เนี่ยนี่บ้านมึงสิแย่เป็นว่าสิมันใครมาแดงมันก็เฮียบ่แบบบักพี่บ้านเขาไม่เคยได้เชียวบักพี่บ้าน มันม่นั่งมอขันมึงมัดนั่นเองมึงคืนเอ้ามึงแลกคืนมึงแลกคืนกูชงขะยาวกูก็ขะยาวเหมกันมึงคืนนะเชียวมึงคืนนะเชียวคืนมึงแลกคืนโอ้คืนมึงมีเออฉันกูจะขึ้นเองเออกูจะขึ้นเองนะกูจะขึ้นเองกูจะขึ้นเองเชียวกูจะขึ้นนะกูจะขึ้นเองเชียวโอ้กูจะขึ้นนะเว้ยให้กูขึ้นนะเชียวเอาแล้วมาวันกันพอมันแหลมมาเออไม่ฉัน อ้าวกูได้มึงบักพี่บานี่อย่าไขึ้นกอกเพชรนี่กอกหาหมูแดเอ้าวเว้ยกูตามว่เอาเชียวไปขึ้นมาสแส้ยังลืมเชียวว่าลืมบักพี่บานี่แล้วกูจะเอาให้มึง อือมันแดงก็ห้กูเชียวลงกอนไปบห้มกูเชียวเว้ยกไโตอู้เนจะได้เนจะได้คบเชียวกไ้ไแล้วเชียวเอาเอาจะได้ละมึงมอแดงกันห้ากูเชียวโอนี่ใช่นี่มึงบังตนวดหน่อยนี่ กาคบนอกใสายกูเซยยำโรน่าเซียวอกูจะกินนัองติส้มเซียวมาได้กินมันดอกเซียวไปเมื่อเมื่อก็เมื่อไปกูอต้นห้ามมึงฮันดอกเออ๋ยวมึงใส่งานบ่ไดดไปเมื่อ